Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเด็กๆน้องเธอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณทีสวัสดีค่ะ
ชื่อน้องเธอค่ะ
หนูชื่อน้องเธอเหรอคะ วันนี้น้องเธอจะมาเรียนเรื่องอะไรคะ
เรื่อง
เรื่องต้นอะไรคะ
ต้นไม้หญ้าค่ะ
ต้นไม้หญ้านะคะโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมีคุณครูพิเศษตัวน้อยๆนะคะ มาช่วยสอนน้องเธอ
ยุงกัดเนี่ย
เอาเหรออะไรคุณครูหายไปไหนอ่ะอ้าวคุณครูมาแล้วคุณครูชื่อคุณครูอะไรคะ
คุณครูที
คุณครูทีวันเนื่องจากคุณครูทีเนี่ยเคยเรียนผ่านชั้นอนุบาลมาแล้วใช่ไหมคะเรียนเรื่องต้นไม้มาแล้วเพราะนั้นวันนี้เรามาถ่ายทอดความรู้
น้ำลายมันเปรี้ยวตัวเอง
เหรอคะวันนี้เราจะมาถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องเธอ ครูทีพร้อมไหมคะ
เล่นไม่ได้
จ้ะน้องเธอพร้อมไหมคะ
อาจจะทำให้เราอะเละเทะได้ตัวเละเทะได้
จ้ะ หนูนักเรียนเธอพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะคะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องส่วนประกอบของต้นไม้ ที่ครูทีถืออยู่ไหนชี้ให้ดูจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเลยแบ่งคนละต้นค่ะแบ่งกันคนละต้น แบ่งกันคนละต้น
เนี่ย
ไหนครูทีเอาครูทีก่อน ส่วนที่อยู่ข้างล่างที่สุดนี่เขาเรียกว่าอะไรครูที
ข่าวจากนางนี่ ต้นหญ้า
ข้างล่างที่ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะ
ต้นหญ้า
รากน้องเธอพูดตามครูทีค่ะ
ราก
ราก ครูทีคะรากมีหน้าที่อะไรคะ
น้ำ
มีหน้าที่ดูดน้ำมีหน้าที่อะไรอีก
กินน้ำ
กินน้ำอะไรอีกคะ
กินข้าว
ต้นไม้กินข้าวเหรอคะ
กินดิน
แม่ถามก่อนว่าถ้าต้นไม้ไม่มีรากจะเป็นยังไง
กินมันล้มอย่างนี้
มันล้มแสดงว่าต้นไม้มีหน้าที่อะไรคะ
นี่มันล้มแบบนี้ดู
มีหน้าที่ปลูก
นี่ ล้มเลย
มีหน้าที่ช่วยยึดอะไร
นี่ล้มทราย
ยึดดินยึดทรายให้ต้นไม้มันอยู่ได้ใช่ไหมคะเพราะรากมันเห็นไหมมันแตกเป็นแขนงเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ ราก
ทำไมไม่คุยกับเธอบ้าง
คุยกับน้องเธอน้องเธอคิดว่ารากของต้นไม้เหมือนกันไหมแต่ละต้นเหมือนกันไหมลูก
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเนาะอ๋อหนูดูต้นไม้ต้นนี้ของดอกทองอุไรดูซิรากใหญ่มากเลย
นี่ดอกกุหลาบเนี่ยไว้ผูกหัว
คราวนี้ที นะคะจากรากแล้วก็อะไรคะไหนหยิบต้นไม้ต้นเมื่อกี้ขึ้นมาค่ะ ไหนของน้องเธออยู่ไหนแล้วต้นไม้ มีรากแล้วก็มีอะไรคะ
มี ลำต้น
ถูกต้องค่ะลำต้นไหนน้องเธอพูดตามพี่ค่ะ
แต่ขออันนี้หน่อย
ลำต้นค่ะ
ต้นไม่ขออันนี้ได้ไหมอ่ะ
คุณครูให้นักเรียนนะคะคุณครูทีเอาให้นักเรียนในนี้ ลำต้นมีหน้าที่อะไรคะคุณครูลำต้นมีหน้าที่อะไร
เอาไว้ ลำต้นไว้ชูกิ่งก้านไว้ หอมด้วยค่ะ
ไว้ชูกิ่งก้านใบ
หอมด้วยค่ะ
อันนั้นมันกิ่งหรือเปล่าคะ
หอม นี่
คราวนี้
แม่ขาเอาดอกกุหลาบให้หน่อยมันจะดม
ไม่ใช่นี่ดอกทองอุไรลูกเดี๋ยว
ดอกวงเวลาให้หน่อยอ่ะมันจะดมอ่ะแม่เพราะมันหอมเปล่า เอาให้หน่อยไม่เพียทำเลยอ่ะ
แล้วหนูจะปลูกต้นไม้กันเหรอคะโอเคได้เลยได้เลยไปเดี๋ยวเราไปปลูกต้นไม้กัน จะปลูกต้นอะไรดีไหนดูต้นไม้บ้านเราสิเยอะเปล่า
เยอะสิ ต้นยางก็จะเอาต้นยาง
โอ้ เยอะมากเลย